Please hang up and try again.
Snorkelling Site แบบไปดำเอง วันนี้แนะนำเกาะกระครับ เกาะกระอยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะหลีเป๊ะ การไปยังเกาะกระนั้นก็ง่ายครับ สามารถจะเช่าเรือ Kayak หรือว่าใครที่สามารถจะ Snorkelling หรือว่าตีฟินไปก็สามารถจะตีฟินไปได้เลย ปกติเกาะกระเป็นจุดท่องเที่ยวอยู่แล้ว นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็พาย Kayak พายซับมาเที่ยว แล้วก็ดำสน็อกกันเองอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาแนะนำสิ่งน่าสนใจต่างๆ รอบๆเกาะกระว่าถ้ามาดำ Snorkelling ที่เกาะกระนั้น มีอะไรน่าสนใจให้สังเกตบ้างนะครับ อ่ะ ไปดูไปชมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง จุดเริ่มดำน้ำที่เกาะกระที่แนะนำนะครับ ก็คือลงทางหาดฝั่งใต้ของเกาะกระนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายชิดเกาะกระไปเรื่อยๆครับ วนรอบโดยการวนซ้ายนะครับ สิ่งที่เราจะเจอที่หาเจอง่ายๆก็คือดาวหมอนปักเข็มนะครับ ซึ่งอ่ะอยู่ตามพื้นทรายน่าจะเห็นกันง่าย สองก็คือขี้ตังเบ็ดฟ้าหรือว่าบลูแทงครับ ตัวนี้ก็หาเจอง่ายๆเหมือนกัน ถ้าเมื่อไหร่ชิดเข้าติดเกาะก็เจอทันที อย่างที่สามก็คือดาวมงกุฎหนามนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะเจออยู่ทางฝั่งตะวันออกของเกาะกระนะครับ ออกลึกไปหน่อยช่วงของขอบทะเลนะครับ ก็จะเห็นเส้นๆอยู่ที่แนวปะการังตัวนั้นก็คือกัลปังหาแส้ม้านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตามแนวทุ่นนะครับ กัลปังหาแส้ม้า พอพ้นแนวทิศตะวันออกขึ้นสู่ฝั่งเหนือนะครับ ก็มีโอกาสจะได้เจอปลาหูช้างนะครับ นี้ไม่เยอะแต่ว่าก็มีโอกาสเจอบ้าง ไม่ได้ทุกครั้งที่ลงดำ ส่วนนี้ก็มีกอปะการังสวยๆ ฝูงปลาอยู่เยอะครับฝูงปลาที่มักจะเจอในโซนนี้ก็จะเป็นฝูงปลาตระกูลปลาผีเสื้อ ปลาโนรีพวกนี้นะครับ มีหลายชนิดหลายสีด้วยกันปักเป้าหน้าหมา อ่า นี่ก็มีอยู่ทั่วเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เจอ สังเกตดีๆก็จะเห็นอยู่แล้ว ปักเป้าหน้าหมา เมื่อมาถึงหน้าหาดฝั่งทิศเหนือของเกาะกระ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำตื้นแล้วล่ะ เป็นจุดที่หาดูปลาการ์ตูนง่ายๆ ปลาการ์ตูนที่มีชุกชุมตรงส่วนนี้ก็จะเป็นปลาการ์ตูนขาวส้ม แล้วก็ปลาการ์ตูนอินเดียนนะครับ เวลาดำน้ำถ้าดำดำไปเจอฝูงปลาเล็ก ฝูงลูกปลาเป็นฝูงเลยตัดหน้า ให้สังเกตดีๆครับ ใกล้ๆนั้นจะมีปลานักล่า ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นปลากระทุงเหวนะครับ ปลากระทุงเหวนี่จะหากินอยู่ในระดับใต้ผิวน้ำนะครับ คือลึกกว่าผิวน้ำไม่เกินหนึ่งเมตรประมาณนั้น สัตว์หายากอีกชนิดหนึ่งที่เขาบอกว่าหาเจอได้ยากนะครับ ที่อื่นไม่หาเจอยาก แต่ที่เกาะกระมีอยู่ค่อนข้างหาง่ายถ้าสังเกตให้ดีนั่นก็คือปลิงสร้อยไข่มุก เป็นปลิงทะเลที่ลำตัวอ่อนมากครับ เวลายืดยาวเต็มที่ยืดยาวได้มากกว่าหนึ่งเมตร เวลามันตกใจมันก็จะหดหายไป อันนี้ก็หากินอยู่ตามกอปะการังพื้นทรายครับ ต้องสังเกตดีๆ ว่ายช้าๆดูไปเรื่อยๆครับอีกชนิดหนึ่งที่หาเห็นได้ง่าย อ่ะ อันนี้ก็น่าจะเห็นอยู่แล้วเพราะมีอยู่เยอะ ก็คือปลิงดำครับ ปลิงดำนี่ หลายซอกหลายมุม เต็มไปด้วยปลิงดำรอบๆเกาะกระต่อไปก็เป็นฝั่งตะวันตกของเกาะกระครับ ก็คือระหว่างเกาะกระกับเกาะหลีเป๊ะ จุดนี้เป็นจุดที่ต้องระวังครับ ยิ่งตอนเฉพาะน้ำลงยิ่งต้องระวัง เพราะว่าเป็นเส้นทางสัญจรของเรือ แล้วก็มีปะการังเขากวาง เราอาจจะไปเตะไปเหยียบโดนปะการังเขากวางได้ง่ายครับ แบบนี้มัน ถ้าลงดำน้ำในจุดนี้ให้ระวังปะการังแล้วก็ระวังเรือด้วยครับ สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ถือเป็นโบนัสเลยถ้าดำน้ำแล้วเจอก็คือกุ้งมังกร ในช่วงหน้าโลก็มักจะมีกุ้งมังกรตัวเล็กๆที่เข้ามาหากินตามใต้กอปะการังต่างๆ รอบๆในแนวน้ำตื้นนะครับ เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวน้อย ถ้ามาดำเองก็มีโอกาสจะได้เห็น ถูกใจไหมครับสำหรับคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมาแนะนำจุดดำน้ำจุดไหนต่อรอติดตามชมนะครับ สำหรับ Snorkelling Site ฉบับไปดำเอง